สวัสดี ซาโยนาระ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เอา
โอ้ย ไม่มีใครอยู่เลยนี่น้องบ่าวนี่ไปหมดเลยนะ
ไปหมดแล้ว
โอ้โหผมคงต้องประกาศครับว่าผู้ชายคนนี้ black out ขอบคุณที่มานะครับ
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็